สวัสดีค่ะ 오늘도 광고를 볼 건데 엄청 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 유명한 광고예요. Nature Gift Coffee라고 9년 전에 나왔다. 2014년에 나왔다. 여기에서 나온 짤이 엄청
밈이 생긴 거야?
얘네가 밈을 만들었는지 얘네가 밈을 썼는지 확실하진 않은데 한번 볼까? 이 첫 번째 거는 ฉันหล่อไป.
Oh baby พอที่อย่าเลยอย่ารักกันหยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม ก็บางทีฉันก็เบื่อก็บางทีฉันก็รับไม่ไหวหากจะมีใครมารักฉัน
오, 이게 좋아.
안 했냐?
ฉันผิดเองที่ทำให้เธอเพ้อไปฉันผิดเองเธอบ้าไปฉันรู้ดีว่าทำให้เธอกลั่นใครแต่จะ
아, 슬슬 웃길 것 같아.
벌써 웃겨.
เธอรักมากมาฉันผิดเอง
표정이 너무 웃겨. 오, 몸 진짜 좋다.
เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุก
이 짤이 지금 보는 게 이게 엄청 유명한 거야.
ขอแนะนำ
아, 진짜?
กาแฟที่มีส่วนผสมของ Q10 และซิงค์
한번 물어봐야겠다. 댓글로도 알려주세요. 여기서 유행이 된 건지.
กาแฟเนเจอร์กิฟ Extra Coffee Q10 Plus
재밌다.
진짜 웃기지? 이거
외측분이 와,
1분인데 강렬했다.
되게 강력하다.
너무너무 강력했다.
어,
저 노래 좀 중독될 것 같아.
표정이 너무 웃겨.
그리고 이것도 Office of the Future 이런 건데 엄청 유명해가지고 한번 보려고. 봤을 수도 있겠다.
음,
안 봤나?
음.
ฉันจะเอาแบบเนี้ย
จะได้มีแฟนกับเขาสักที
โห ทำเยอะนะแก จะดีเหรอ
뭐야?
뭔가 성형하고 싶은 거.
뺏겼어.
จะดีเหรอ
ดี
งั้น
<laughs>
무섭겠는데?
งั้นฉันเอาด้วย
ต้องงี้สิ อนาคตบอกลาความโสดได้เลย
아, 그렇지만
ยังไม่กลับกันอีกเหรือจ๊ะ ไปก่อนนะ
재수없게 말한다.
짜증난다.
แต่สวยแล้วอย่ามาง้อนะเว้ย
뭐야? 그 백투더 퓨처 막 이런 건가?
ตามช่างมัน
ช่างก็มีแฟนนะ กลับบ้านหมดแล้วเนี่ย
ซ่อมไงวะเนี่ย
미래로 가는 거야?
진짜 미래로 가는 거야? 저 뭐 어떤 기계지? 아, 맞네.
어, 진짜네. 재밌어, 재밌어. 다 이쁘고 잘생겼어.
ที่นี่ที่ไหนอะ ออฟฟิศเราปะวะ
ฮ่าฮ่าสวัสดีจ้าสาวๆ วันนี้คุณเปลี่ยนหน้าแล้วหรือยัง
어떻게
ยัง
바꿀 건데?
ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด The Instant Face Off ศัลยกรรมเปลี่ยนโลก ช่วยให้คุณมีใบหน้าแบบ Copy and Paste จากต้นฉบับ
아, 근데 대단하지 않냐?
เพียงไม่ถึง 10 นาที
몇 년 전에 이게 나왔다는 게.
คุณก็มีใบหน้าที่ยืนยง
그러니까.
สวยแบบพิมพ์นิยมดังฟ้าประทาน
진짜 얼굴만 바꿔.
เริ่มวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
คุณก็สวยแบบพวกเราได้
똑같아.
<laughs> 아, 징그러워.
อยากได้แบบนี้ เฮ้ย นั่นแกนี่หว่า
얘네들 아니야?
นี่หว่า
그치?
สวยเลยอะ
맞네, 맞네.
เรายังสวยไม่พอ
아,
ฉันจะทำแบบเนี้ย
욕심이 끝이 없어.
จะได้มีแฟนกับเขาสักที ยังไม่มีแฟนอีกเหรอเนี่ยอนาคตจะได้บอกลาความโสดสักที
또 지나가는 거 아니야? 막?
เก๋ เก๋อย่าไป อย่าไป อย่าไปนานนะ
ไปแคนทีน เดี๋ยวมา
เก๋ไปไหนอะเขาคิดถึง
หน้าตาก็ธรรมดาเหมือนพวกเราแต่มีดีอะไรอะ
รอแป๊บ เดี๋ยวฉันไปดูเอง
체크하러 가네.
เดินไหม เดินเถอะ
왜 거를 해? 뭐야?
รู้แล้ว
Nature Gift Coffee 21 และ Coffee Plus
아, 저게 비밀이야?
เริ่มวันนี้ เพื่ออนาคต
아,
เพื่ออนาคต
아, 저게 살짝
아, 저거
그 기능이 있나 보네, 다이어트.
커피가 신기하다.
เพื่ออนาคต
아, 아니면 당을 좀 떨어뜨렸나?
좀 무지방 막 이렇게.
저는 여기는 아, 얼굴이 아니라 몸을 바꿔라 이런 거야.
อนาคต เขา วัด กันที่หุ่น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 
Nature Gift Coffee 21 และ Coffee Plus กาแฟแห่งโลกอนาคต ซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำและห้างสรรพ สินค้าเช่น 7-Eleven
그런 건 아닌 거지. 뭐 칼로리,
Lotus Big C
고칼로리.
뭔가?
Makro Tops The Mall
뭔가 그런 언급은 없었는데?
หรือ
이게 생각해보면 아까 우리 첫 번째 춤추는 이 광고도 뭔가 몸이 좋아지는 그런 느낌이 했잖아.
어. 아, 맞네, 맞네.
러해지고 전체적인 나따와 랑까이를 강조하는 듯한 느낌이야. 아메리카노 먹기만 해도 살 빠지긴 하죠. 아니,
아, 아니던데?
네가 맨날 거기다 딴 걸 썼겠지. 설탕을 썼거나 <laughs> 흥미진진하네. 여기 거 재밌네. 혹시나 또 재밌는 유명한 광고가 있다면 댓글로 적어주세요. 여기까지 하겠습니다.